สบายดีเรามาตลาดตลาดสดบ้านสีไข่ถัง สีไข่ถิง เมืองสีโคตะบองนครหลวงเวียงจันทร์ บรรยากาศข้างนอกก่อนเข้าตลาด เดินดูดีกว่าอ่า พื้นที่ให้เช่าคนนะมาโฆษณานะเจ้าของนี่เบอร์โทร เออโอ้ร้านคำมีคำ โอ้ โอ้ร้านคำ เปิดร้านคำร้านทองซื้อไหมเจ้า เพื่อบ่ โอ้ ฮะ บ่เลย ว่าเดินดูล็อกนี้นะทีละล็อกกันเนี่ยมีอะไรโอ้เครื่องกระเป๋า อุ้ยมาห้องแท้ โอ้เปิดห้องแอร์ โอ้ก็เสื้อผ้า ใส่มาเสื้อผ้าอุ้ยทันที
อืม
อืม อืมเสื้อผ้า ดูตลาด สีไข่ โอ้นี่เจ้าต้องใส่เสื้อรุ่นนี้ละ
อ๋อ
อืม ไปตรงนี้เดินเลาะ เสื้อผ้า คือ <laughs> ที่ตลาดแบบเมื่อคืนนี้แล้วเนาะ ของ
ชอบของนอก
เจ้าต้องใส่แบบนี้แล้วเนี่ย เอาอีหลีเนาะ ปัดโท มีเล่านิทานเนี่ยในเจ้า โอ้แต่สวยแบบชุดสวยนะ เออ โอ้ว่ะสวยนะ โอ้ตลาดไม่มีคนเลยเหรอเนี่ย ชุดพวกกำนันผู้ใหญ่บ้าน อืมอย่างบ่เบื่อคนอื่น เอาตลาด ตลาดสดโอ้ เดินดูโซนนี้ก่อนแล้วครับเดินตลาดสด ของ อืม อืม ข่าวเครื่องจักร โอ้ยตา โอ้กระติกน้ำนึกถึงสมัยตอนเด็กกระติกน้ำ
ปิ่นโตเดะนี่
บอกกระติกน้ำนั่นน่ะสก่อนเคยหิ้วสะพายกระเป๋ากระปิกน้ำไปกินโรงเรียนอยากได้หลายลองให้พ่อแม่ซื้อ
เขาอยู่บ้านนอกบ่ได้พายดอก
อืมเป็นกระติกน้ำ
ไปโรงเรียนแล้วก็มากินข้าวอยู่เรือน
บอกไม่คือมีอะไรอยากได้นะ
อืม หาเรื่อง
ร้องอยากได้ร้องอยากได้หาเรื่อง
หาเรื่องแต่แม่
เออ
ไปทั่ว
โอ้ซื้อกระเป๋าแบบนี้เท่าไหร่ไม่ใช่
ตั้ง
อืม
ไม่ใช่หยังบ่ได้ดอก
เอาก็ใส่เฉพาะมือถือเนาะ อืม โอ้ เห็นไหม ห่อ มีแต่ของประมาณเสื้อผ้าเวียดทั้งนั้นเลย เสื้อผ้าลาวเนี่ย เสื้อผ้าลาวก็มีชุดเมื่อกี้แหละประมาณนี้ เดินดูตรงนี้ก่อนเอา โอ้ โอ้ โอ้บิ๊กบริดจ์ บิ๊กซิตี้ ไปเดิน เช็คพีตลาด โอ้ผมผมเปิดมาขาย ร้าน ไปเดิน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  มาโซนตลาดมีทั้งตลาด ปลา เสื้อผ้าของไทย
เปลี่ยนแต่ตีน
อืม อ่ะข้างหลังโอ้ โซนโอ้ขนม โดนัท แป้งเห็นไหม แป้งแป้งแป้ง แป้งแป้งแป้ง เดินเดินข้างหลังแล้วค่อยอ้อม แป้งแป้งแป้ง เอ้าก่อสร้างแล้วอ่ะ มาเจอแต่ก่อสร้างเว้ย โอ้นี่ตลาดสด ตลาดสดโซนตลาดสดมีอย่างนอ โอ้ตลาดสดเดินดู โอ้โหเดินดูตลาดสด ผักคือบ้านเราอยู่ดอ ชื่อผักสดอืม ผักสดที่บ้านอืมแตง โอ้ปลาร้า ปลาร้า ปะเหม็นแค่ปลาร้า โอ้ย เหม็นปานใดก็กินเหม็นบ่ปลาร้า ปลาหมดแพ้เยอะเลย ปาดเอาแม่ไปใช้ไหมเอากินไหม <laughs> มะเขือยาว
ให้ได้นะ
อะ
ดูให้ได้
อะไรนะ หมู เดินดูหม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 ู โอ้หมู ไม่มีอ่ะ มีหมูอยู่กับตัวอยู่ครับไม่อยากซื้อ <laughs> ขอบคุณ มีหมูอยู่กับตัวอยู่ เออ <laughs> พกหมูมาด้วยหรือวะเนี่ย โอ้โอ้ไม่มีปลาใหญ่ๆไม่มีปลานั่นเลยวะ ตลาด ว้า เบลล่าปะเนี่ย อืม ดูตลาดเสาะตลาด มาเด้อมาเดินตลาด เอาบ่ โอ้ตลาดนี้ไม่ค่อยมีปลาเว้ย โอ้ ฮะ ตลาดไม่เหมือนไม่ปลาเหมือนเท่าไหร่นึง ไม่ปลาตัวเยอะๆไม่ปลาปลาเลี้ยง ปลานี่ปลาเดิน เลาะ
สารสม
หืม
สารสม
สารสม
มันหาซื้อยากแล้วบ่รู้
เออ เห็นไหมขนมขนมที่ลาวผมมันก็จะเป็นเหมือนเราสมัยก่อนเนี่ยที่ห่อทำห่อทอดเอง
อืม เออแม่นๆอืม
สมัยก่อนจะแบบนี้บ้านเรา นั่นบอก
แม่นเขาจะเอาไปขายทางบ้านนอก
อืมสมัยตอนสมัยก่อนเนี่ยเดี๋ยวแต่นี้บ้านเราไม่มีแล้ว
อืม หายาก
แต่ที่ของไม่มีแล้วแต่ก่อนได้กินแบบนี้ขนมเนี่ย
อืม
อืมขนม
ขนมผงแต่กี้ก็บอกกันกับแม่ยายนิ่มว่ากินขนมผง
อืมเป็น เออเดี๋ยวนี้ก็ไม่มีละที่ถนนขนม อืม แม่ขนมเขาพวกเขาห่อเป็นแพ็คแล้วเป็นขนมพวกนี้เดี๋ยว แต่ขนมบ้านเรา อันนี้ทำรวม บอกดูเขาขายเป็นแพ็คของ อ่า ส่ง เออ เป็นถุงเลยเว้ยแล้วไปห่อเองเลยเนี่ย
มาพูดไม่ดู
นี่เหรอฮะ ไปไปสอบตลาดอื่นต่อดีกว่า มองตลาดไว้ฝากไว้ ตลาดนี้ฝากไว้แค่นี้ดีกว่า วนตลาดอื่นต่อ ร้านคำจันทพรร้านขาย จันหอมโอ้ขาย ของขายอะไรอยู่เนี่ยโอ้ยซื้อแค่บอลเนี่ย ไป เดินพอละ ไว้ติดต่อ คลิปหน้าไว้ดู ที่ไหน โอ้ร้านเจ๊งด้วยอัน ไปดีกว่า ไม่เหม็น โอ้ขาจักรยาน ไว้มาคลิปหน้า ตึง สุดไม้ เราก็จะไป ต่อตลาดใหม่อีกทีหนึ่ง